Nokia เตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่มาพร้อมกับ Android Go Edition ในเดือนธันวาคมนี้ Xiaomi Mi 11 เผยโฉมตัวเครื่องจริงๆ โชว์กล้องหลัง 3 ตัวดีไซน์แปลกแหวกแนวมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 888 ในราคาราวๆ 18,500 บาท Huawei MatePad Pro รุ่นใหม่จะมาพร้อมกับ Harmony OS คาดว่าจะเปิดตัวพร้อมกับ Huawei P50 ในปีหน้าปี 2021 สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้มาอัปเดตเกี่ยวกับข่าวทางไอทีถึง 3 ข่าวเลยทีเดียว ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำในทุกๆวันครับ มาที่ข่าวแรกครับ Nokia 9.3 PureView เนี่ยโดนเลื่อนมาหลายๆครั้งแล้ว แล้วก็ไม่ได้เปิดตัวสักที ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นน้องแล้วกันในค่ายเดียวกันจาก HMD Global ครับ ได้ออกมาเปิดเผยนะครับถึง Nokia รุ่นใหม่ว่าจะเปิดตัวในวันที่ 15 ธันวาคมที่ประเทศจีนครับ โดยจะเป็นสมาร์ทโฟนโครงการ Android Go Edition ที่อาจจะมาพร้อมกับราคาที่ถูกกว่า Nokia C3 HMD Global ออกมาโปรโมทกำหนดการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นน้องใหม่รุ่นนี้นะครับที่จะใช้เป็น Android Go Edition ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือ Weibo ครับ ซึ่งเจ้าโทรศัพท์มือถือ Nokia รุ่นใหม่รุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวออกมาจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ราคาเท่าไหร่บ้าง จะไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่คาดการณ์ว่าราคาเนี่ยคงจะไม่เกิน 3,000 หรือเปล่าประมาณนั้นเนาะ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ เราจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือที่น่าสนใจ เป็นโทรศัพท์มือถือเรือธงของค่ายเสี่ยวมี่ครับอย่างMi 11 นั่นเองล่าสุดมีภาพของตัวเครื่องเนี่ยที่แบบว่าคนเอาไปใช้ข้างนอกแล้วแบบถ่ายภาพมาให้เราได้เห็นกันด้วย ว่าหน้าตาเครื่องจริงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับภาพหลุดชุดนี้ถูกเปิดเผยมาจากแหล่งข่าวหลุดนะครับแห่งหนึ่งได้มีการเปิดเผยภาพถ่ายของตัวMi 11 ที่มีสีฟ้าสะท้อนแสงสวยงามเลยบนมือของชายคนหนึ่งนะครับหน้าตาของตัวเครื่องเนี่ยดูแปลกตาไปจากเดิมในเรื่องของการจัดเรียงโมดูลกล้องทั้ง 3 ตัวด้านหลังของเขานะครับกับไฟแฟลช1ดวงซึ่งระบุว่ากล้องหลังเนี่ยเลนส์หลักความละเอียดมากมายที่108ล้านพิกเซลมาต่อที่เลนส์ ultra wide ครับ13ล้านและ macro 5ล้านพิกเซลขณะเดียวกันนะครับนักปั้นภาพ render อย่างเบนสกินเนี่ยก็ได้ออกมาทำภาพ render ของตัวMi 11 ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกันทำให้เราได้เห็นถึงรายละเอียดต่างๆอย่างชัดเจนมากขึ้นสเปคของตัว Xiaomi Mi 11 เนี่ยจากรายงานล่าสุดนะครับว่ากันว่ามาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ที่รองรับอัตราการ refresh rate ถึง 120 Hz พร้อมด้วยแบตเตอรี่ 4,780 มิลลิแอมป์รองรับระบบการชาร์จที่ 55 วัตต์ และจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของวงการนะครับที่ได้ใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 888 ที่เป็นชิปเซ็ตตัวท็อปสุดจาก Qualcomm ณตอนนี้ โดยMi 11 และMi 11 Pro อาจจะเปิดตัวในเดือนมกราคม แต่ข่าวก่อนหน้านี้บอกว่าจะเปิดตัวภายในเดือนธันวาคม มารอรุ้นกันแล้วกันนะครับ ในราคาประมาณ 18,500 บาท ก็ถือว่าราคาน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ มาต่อที่ข่าวที่ 3 ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งเคยเห็นหัวเว่ยกำลังทดสอบนะครับเตรียมประสิทธิภาพของระบบ Harmony OS รับใช้งานกับโทรศัพท์มือถือภายในสิ้นปี 2020 และจะยังไม่นำระบบดังกล่าวเนี่ยมาใช้บนสมาร์ทวอทช์อีกด้วยนะครับ แต่ยังมีอุปกรณ์จากหัวเว่ยอีกหนึ่งอย่างนะครับที่อาจจะได้ใช้ระบบ Harmony OS ด้วยนั่นก็คือแท็บเล็ตในซีรีส์ของ MatePad Pro รุ่นใหม่ล่าสุด คาดการณ์ว่าจะเปิดตัวพร้อมกับตัวหัวเว่ย P50 ในปี 2021 นั่นเอง ข้อมูลนี้มาจากแหล่งข่าวหลุดในประเทศจีนครับ หรือสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือ Weibo ได้พูดถึงหัวเว่ยกำลังเตรียมเปิดตัวแท็บเล็ตรุ่นใหม่ของเขา พร้อมกับหัวเว่ย P50 Series ในช่วงไตรมาสแรกของปี 2021 และที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือแท็บเล็ตรุ่นนี้เนี่ยอาจจะมาพร้อมกับ Harmony OS หรือที่เรียกชื่อหนึ่งว่า Pad OS ส่วนสเปคเบื้องต้นของแท็บเล็ตรุ่นใหม่รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอ OLED 12.9 นิ้ว แบบเจาะรูวางกล้องเซลฟี่ไว้บนหน้าจอที่มีค่า refresh rate สูงถึง 120 Hz มีขอบจอที่บางลงและตัวเครื่องเป็นโลหะด้วย ถึงจะบอกว่ามาพร้อมกับ Huawei P50 แต่ก็ยังไม่มีวันเปิดตัวที่แน่ชัดนะครับ ซึ่งมีการคาดการณ์คาดเดาว่าน่าจะเป็นสิ้นเดือนมีนาคมนั่นแหละเราคงจะได้เห็นกัน นอกจากนี้ยังมีข้อมูลจากแหล่งข่าวขาประจำอย่าง Digital Chat Station ได้ออกมาเปิดเผยว่าแท็บเล็ตรุ่นใหม่จาก Huawei นั้นจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Kirin 9000 และอาจจะมีการอัปเกรดไปใช้กับแท็บเล็ต MatePad Series รุ่นก่อนหน้านี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์ Huawei ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าระบบปฏิบัติการตัวใหม่ของเขาหรือ Harmony OS นั้นเนี่ยจะใช้งานได้ดีแค่ไหน และมีอุปกรณ์ไหนบ้างที่ได้รับการอัปเกรดหรือใช้งานได้นะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เอามาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็ทิ้งเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะจากคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย